แสดงความยินดีเราได้ทำการจัดส่งไอเทมไปเรียบร้อยแล้วนะผมโค้ดอยู่ในคลิปนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีน้อง เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็นี่นะเมงจะมาแจกโค้ดของอ่ะ Free Fire นะครับผมย้ำดูว่ายกเซิร์ฟแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm กันเลยนะผมสำหรับในคลิปนี้ผมพี่จะมาขายรหัสไปด้วยนะครับผมใครที่สนใจรหัสนี้ครับผมหลักพันนะทุกคนใครที่สนใจนะก็ลืมติดต่อเฟซไว้เลยเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับผมใครที่สนใจเนาะก็จะมีหนวดขาวนะครับผมแล้วก็โค้ดอยู่ในคลิปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ยกเซิร์ฟนะครับผมก็จะมีหน้ากากด้วยนะครับผมหน้ากากหน้ากากดำนะครับผมอ่ะก็ขอโทษนะผมผู้ผิดพลาดประการใดนะครับผมอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็มีชุดก็รวมๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครที่สนใจนะก็แบบหลักพันนะทุกคนก็ใครที่สนใจแล้วก็มีอาเซตนี้ด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรแรงเลยทุกคน ก็ใครที่อยากแบบอยากได้แบบรอดแบบคุ้มๆแบบว่าโหดๆนะผมก็คือ สองพัน ขึ้นไปนะผมก็แบบคุ้มจัดนะครับผมก็คือแบบ โคตรจะคุ้มอ่ะแบบ สองพัน นี่นะทุกคนก็คือแบบมีแบบทุกเซฟแบบทุกคนแบบเลื่อนขั้นทุกซีซั่นนะผมก็กางเกงก็จะมีประมาณนี้นะครับผมให้น้องๆดูเองเนาะทุกคนนะ ก็ชุดรวมนะครับผมก็จัดประเด็ดพอสมควรนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูชุดรวมนะครับผมก็จะมีรองเท้านี้ด้วยนะครับผม ก็คือแบบมีชุด อาร์ ยู โอ เค ด้วยนะทุกคนนะก็แบบจัดว่าเด็ดอะเออทุกคนนะก็จะมีชุดแบบหมีแล้วชุดกระเทยด้วยนะครับผมอ่ะก็ใครแบบอยากสนใจซื้อรหัสนี้ผมก็ติดต่อมาเลยนะครับผมก็ใต้ลิงก์เลยหลักพันนะทุกคนนะใครที่สนใจนะทุกคนก็จะมีลูกแก้วแบบเออแบบสิบเจ็ดลูกอะทุกคนดูดิโอ้โหทุกคนแบบแค่ลูกแก้วก็แบบกินขาดแล้วนะผมสิบเจ็ดลูกนะครับผมอ่ะใครที่สนใจนะก็ติดต่อมาเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู skin ปืนนะผมจัดว่าครบแน่นอนนะครับผม ก็จะมีแบบอาสกานะครับผมก็สกาลายมังกรก็มีนะครับก็จะมีแบบสกาไททันเหลืองนะครับผมก็จะมีอ่ะ กอซ่านะครับผมก็จะมีแบบโอ้โหแบบครบทุก skin อ่ะฟาร์มาถาวรนะทุกคนก็แบบ ก็จะมี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ด้วยนะทุกคนแบบจัดโคตรจะคุ้มเลยทุกคนรหัสนี้เนาะ แล้วก็จะมีปืนนี้นะครับผมก็มีคาตานะสองกระบอกนะทุกคน ก็เป็นหวัดนะทุกคนก็จะมีแบบปืนแบบโอ้โหแบบโคตรจะคุ้มนะทุกคนดูเองนะทุกคนแบบ สองพัน ขึ้นนะครับผมก็หลักพันนะครับผมใครที่สนใจเนาะทุกคน ไปขายหลัก หลักพันขึ้นนะครับผมรหัสนี้นะทุกคนใครที่สนใจนะครับผมติดต่อมาเรื่อยๆนะครับผมอ่ะก็คาตานะสองกระบอกนะทุกคนก็แบบไอวอลก็จะมีประมาณนี้นะครับผมจะว่าคุ้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับผมอ่ะก็คือรหัสนี้เนาะทุกคนนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลยนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้เราไปดูเซตของผู้หญิงกันเลยนะครับก็จะมีชุดนี้นะผม ชุดแบบ โคตรเซ็กซี่อะทุกคนแบบโอ้โหแบบโคตรสวยนะทุกคนแต่ละเซตก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็มีหมวกของ อาร์ ยู เค ใช้ได้นะทุกคนดู ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่ะใครที่สนใจนะก็เริ่มติดต่อมาเลยนะทุกคนนะใครที่สนใจนะทุกคนนะก็จะมีหนวดขาวนะครับผมอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละก็จัดว่าคุ้มพอสมควรเลยนะครับผมรหัสนี้เนาะ ก็แบบสวยมากนะครับผมก็คือแบบใครที่สนใจนะก็ติดก็ติดต่อมาเลยนะครับน่าจะเป็นรหัสนี้นะผมน่าจะเป็นแบบผู้หญิงเล่นนะทุกคนนะ ก็จะเป็นแบบมีชุดผู้หญิงเยอะกว่าชุดผู้ชายแน่นอนเลยนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็แบบมีกางเกงยากุซ่าด้วยนะทุกคนนะก็จัดว่าคุ้มนะผมอ่ะใครที่สนใจก็ติดต่อมาเลยนะรหัสนี้นะผมก็หลักพันขึ้นนะครับผมอ่ะใครที่สนใจเนาะใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูโค้ดนะครับใครที่แบบแบบไม่ได้แบบรหัสนี้นะผมก็ไปดูโค้ดนะผมก็จะมีประมาณนี้ก็มีชุดก๊อตจีด้วยนะผมอ่ะ ก็แบบลูกแก้วก็แบบกินขาดแล้วนะครับผมสิบเจ็ดลูกเนาะก็จะแบบจะมีแบบเออแล้วขั้นทุกซีซั่นนะทุกคนเหลืองทุกซีซั่นเนาะ ก็สัตว์เลี้ยงก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็ ก็แบบทุก skin อะทุกคนแบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่ะก็แบบสายเติมจัดอะเออทุกคนดูดิ ก็แบบ จัดว่าเด็ดนะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมก็ จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็หลักพันขึ้นนอนรหัสนี้นะก็พี่เป็นหวัดนะครับผมก็เสียงอาจจะผิดปกติไปนิดหนึ่งก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะผมก็กดไลค์ subscribe เร็วพี่แบบจะทิ้งไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเลยนะครับผมเพื่อไม่มีการเสียเวลานะครับผมก็คือโค้ดนี้นะครับผมยกเซิร์ฟแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm กันเลยนะครับผมก็คือโค้ดนี้นะ นี่นะครับผมเดี๋ยวมีก็จะกดวางนี่เลยนะครับผมอ่ะ
แสดงความยินดีนะครับเราได้ทำการจะส่ง item เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็คือ
เดี๋ยวจะกดใส่กันเลยนะครับผมเพื่อไม่มีการเสียเวลาเนาะนี่โค้ดของ skin ปืนนะผมใส่ได้ยกเซิร์ฟแน่นอนเลยนะครับผมอ่ะก็ตามปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปกันเลยนะครับเดี๋ยวโค้ดอีกโค้ดหนึ่งที่พี่จะมาแจกนะครับผมก็เป็นโค้ดไอวอลนะครับผม ก็คือโค้ดนี้เลยนะครับพี่ได้เปิดไปแล้วเนาะก็สำหรับใครนะผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับขอบคุณน้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะก็คือนี่รหัสหลักของพี่นะทุกคนนะก็พี่ไม่ขายนะทุกคนแค่รีวิวเฉยๆเนาะก็โอเคก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็ใครที่สนใจนะครับผมก็ใส่โค้ดก็เลยกดไลค์ subscribe นะครับผม